สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำอะไรดีทุกคน มาขยายฟาร์มข้าวนะครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ดูสิเล็กชิบหายเลยอะ ผมต้อง นี่ ของรถแตงโมดีกว่า ทางสะดวก มาเลย เอ๊ะ จะดังป้องลัง มาไงนะ ฉันต้องการจริงๆ ฉันขอโทษ อันนั้นจะทำเป็นฟาร์มแตงโมนะครับ แตงโมเนี่ยมันต้องปลูกตรงนี้ ทำไมมันเยอะจัง แตงโมเอ้ยเดี๋ยวผมขี่ม้าได้แล้วนี่หว่า ไปหาจับม้าดีกว่านะทุกคนนะ creeper รูระเบิดยังไม่นี่เจอแล้วทุกคน เอาตัวอะไรดีเอาตัวที่มันสวยๆแล้วกัน สีน้ำตาลเนี่ยทุกคนทันสมัยดี ว้ายตกใจเวร นี่แน่ ทำไมทำไม่ได้ทุกคน ที่ไปไหน ไปหาตัวอื่นก็ได้ฟะ ทำให้ ควรจำได้ไหมคลิปที่แล้วผมพลาดอะไรไป ผมไปนั่งดูอยู่อ่ะผมพลาดทองที่แบบ จำได้ไหม มันอยู่ที่ประตู Nether อะทุกคน เนี่ยที่ปากทางไป Nether มันมีทองอยู่เว้ยทุกคนแล้วผมพลาดมัน เนี่ยทุกคนดูดิผมไม่เห็นได้ไงวะตาฝาด ดูดิทุกคนเนี่ยมันแอบอยู่ตรงเนี้ย พลาดได้ไงโอ้โห ว้าวมีชาวบ้าน ผมเสียตกไปอุ๊บ เวนเอ้ย ขุดเร็วมากเลย แสดงว่าอันนั้นขุดได้ตั้งแต่ที่ขุดหินอ่ะ ไปหาแตงโมต่อดีกว่าโอ้นั่นไงกูโดนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปหาม้าขี่ก่อนนะทุกคน ไปขยายฟาร์มต่อดีกว่ามะ น่าจะดีนะ ดังลังลาลาลา สวัสดีน้องม้าให้ฉันจับได้ยังฮะเวน ให้กูจับเถอะขอร้อง กูขอร้องไอ้เวน ผมตายรอบทุกคน ทำไมผมไม่หิวรู้ไหม ตายทุกรอบเนี่ย ตายทุกรอบเลย EP 2อะจำได้ไหมทุกคน โอ้โห ตายไม่รู้กี่สิบล้านรอบอะทุกคน จำได้ไหมที่ผมตายเยอะๆน่ะ อันนี้มันเมล็ดแตงโมมั้ง อันนี้ใช่ไหมนะ นี่ใช่ทุกคน เราดู MDC ดู เมล็ดแตงโมมาตั้งไว้ทำไมตรงนี้ เอามาหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่พอ หาใหม่ กับปฏิเสธพักคุณยาย อันนี้มันเล็ดแตงโมไหม ใช่ น่าจะใช่แหละ น่าจะนะ น่าจะ แต่ผมไม่เห็นฟักทองนะ ฟักทอง ที่ผมเห็นมันแล้วนี่หว่าแวบๆเองนะทุกคน แต่ผมผ่านมาแล้ว ช่างมันเถอะ ลาลาลาแล้วมาขยายต่อดีกว่า โอเค โอ้ยผิดอ่ะ น่าจะได้เลยมั้ง น่าจะอ้าย งดเงียบ มาทุกคนเรามาอ่ะ เมล็ดซีดผมก็มีเยอะนี่หว่า ไงดี นะ ตรงนี้ก็ได้นะ ผมลืมพามารีวิวฟาร์มผมเองนะทุกคนจำได้ไหม part ที่แล้วที่ผมลืมอ่ะ ผมลืมเอาแบบ ฟาร์มมาให้คนดูดูอ่ะจำได้ไหม ผมว่าไม่ลืมนะ โอ้โห เราต้องปักสักนิด มันมืดมาก ปักตรงนี้ดีกว่านะ ปักหลักตรงนี้เลยทุกคน เราไปหาแตงโมปลูกกันต่อ ตรงนี้น่าจะแตงโมนะ ใช่ไหม เห็นดรอปเลย ไอ้ขอมันลดมันหน่อยดิเลยเว้ย โอ้โห ขุดทีเดียวได้มาทั้งรวงเลย ปลูกคืนได้ไหมปลูกคืน ไม่เอา ไม่เอาเมล็ดนะทุกคน อันนี้อะไร ดูสี โทไม่หล่อนไหมอะ ใช่ไหมทุกคน มันใช่แตงโมไหมอะ มันใช่ไหมวะ ไม่มีน้ำ อ๋อมี โอเคมี ลาลาลา น้ำทุกคนนะ ไปหาอะไรทำต่อดี นอนละกันนะ นอน นอนรอรอรอ กลทุกคนกลโอเค ทำอะไรดี ไปตัดไม้แล้วกันเนาะ ไม้ขาดแคลน ไม้หายหมดแล้วทั้งบ้านไม่มีไม้สักต้นนี้ โอ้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  part EP 2อะตายโคตรเยอะเลย ตายแบบว่ารัวๆเลยอะ เฮ้ย กลัวผีอะดิ น่ากลัวน่ากลัว แล้ว ผมอยากได้เพชรทุกคนตอนนี้ผมอยากได้เพชรมากๆเลยแต่ผม แบบตี monster ไม่ค่อยชำนาญไง ก็เลยจะตายบ่อยเนี่ยนะ EP 10แล้วกันนะทุกคนเนาะ โอ้ยตกใจไอเวนเอ้ย ขุดขุดทุกคนขุดทุกคนขุดรอเฮียอะไรอยู่ใช่ไหมทุกคน อ๋อเราต้องนั้นเหรอ มีไหม โอ้ย ขุดว่าได้ ขุดอันนี้ก็ได้ ห่วย ถึงมาตัดไม้กันนะครับ EP นี้ ตัดให้ได้สัก64บล็อก ไหนมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย เสบียงหมดโอ้โห เสบียง50ผมไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน ผมแบบว่า มาตั้งแต่แรกก็ยังไม่ได้ขโมยของชาวบ้านเลยอ่ะ ขอ EP นี้สักไหนแล้วกันนะ เนี่ยทุกคนผมตกตรงนี้ละเยอะมากเลย หน้าผาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ตกไม่รู้10 ล้านไม่รู้กี่ล้านรอบแล้ว โอ้ไหนทางเข้าบ้านมึงอะ อ๋อนี่มันเตาเผาแร่เอาไปด้วย ขอหน่อยละกันนะ EP นี้เป็น EP ลักขโมยเอาของไปตกแต่งบ้านนะทุกคนนะ เฮ้ย เกือบตกเหมือนกันนะเนี่ย อันตรายนะครับหน้าผา แล้วฟาร์ม ABC ไม่ต้องขยายให้มันหรอกเนาะดูดีเกิน ไปแอบเอาเตียงมัน แล้วก็ไอ้นี่กันแล้ว ว้าวสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนะนี่ ขุดตรงนี้ซะหน่อย เนี่ยผมเปิดเพิ่มได้เปิดไม่ใช่เปิดเพิ่มได้นะครับ ผมจำได้ว่าอ่างนั่น ผมจำได้ว่า ผมมีซีด64เนี่ยนั่นไง แต่ประเด็น ผมทำไมผมไม่ใช้มันให้หมดวะ นั่นแหละครับตามนั่นแหละ ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเหมือนกัน จะมาขุดดินตรงนี้ไหม ขุดไปยาวๆนะ โอ้เยอะนะเยอะนะ กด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 แต่ให้มันกว้างก็พอแล้ว เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ผมทำฟาร์มบีทรูทดีกว่านะเพราะว่าบีทรูทมันเยอะไง ใหญ่มากกำแพงว่าอะไรวะ เยอะทุกคนเยอะ ผมว่าพวกผมพังแน่เลย EP นี้ ช่างมันแหละอีกกันเหล็กเยอะแล้ว เชาะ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 อาจจะอาจจะจึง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 โอเคได้ แล้วทุกคน โอ้โหบล็อกดิน บล็อกดินนี่ใช้ไว้ต่อดีไหม น่าจะดีนะ ใช้เวลาแบบโดนปิดถ้ำไหม สอง นี่สองสามสี่โอเค เจ๊ะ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  ไม่รู้มีเยอะไปทำไมนะ สวยๆนะสวยๆแล้ว นี่ก็สวยตกแต่งบ้านนะ มันดูดีขึ้น อยากได้เมล็ดฟักทองเอ้านี่ไงมี7 อัน แต่บีทรูทมาจากไหนฮะอ๋อจำได้แล้ว ไม่รู้มาจากไหนเยอะเยอะ แล้วก็ เติมเข้าไป โจ โจโจ อันนี้เปลี่ยนเป็นดินแล้วกันนะ อุ๊ย เลยอะป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาดีกว่านะทุกคนนะ อุ้ย อ๋อ ลูกน้ำตกใจหมด ถังน้ำอยู่ในนี่โอเค โอ้ ทุกคนตกใจ โอ้โหตกใจจริงนะเนี่ย คนน่าจะตกใจกันแล้วนะ ใครไม่ตกใจก็บ้าและลงทีเผลอ อยู่ดีๆตูม ใครไม่ตกใจก็บ้าและ อีเวน ฟ้าผ่าแน่เลยเมื่อกี้ น่าจะเป็นเหตุการณ์ฟ้าผ่านะครับ เราไปตักน้ำกันชุดเกราะผมเนี่ยใช้ได้ทั้ง EP เลยนะ นี่คือน้ำจะหมด ไม่เป็นไรมีตั้งหลายแอ่งนะ มาเยอะๆมาสองถังยังดีกว่าไม่ได้สักถัง นี่คือตรงนี้เป็นดินเลี้ยงกัน โอ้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  โอ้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 ได้เว้ยได้เว้ย เปลี่ยนตรงนี้เป็นดินสักหน่อยแล้วกันนะ เอาดินมาอีกแล้ว นะ อันนี้ก็กดกลายเป็นดินให้หมด เจ้าจงกลายเป็นดินซะข้าสาบ โคโค โอ้ยเวน้อย เดี๋ยวผมจะขยายแอ่งน้ำด้วยนี่ไม่ต้องหรอกนะ เพราะว่าแอ่งน้ำอันหนึ่งที่ผมทำแบบนี้เนี่ยมันได้4บล็อก1 2 3 1 2 3ยังได้อีกขยายอีกแล้วกันนะ เมล็ดซีดเนี่ยเอาไปทำอะไรดีอะเอาไปทำอะไรดีอะ มีเยอะมาก เดี๋ยวผมอันนี้เลยแล้วกันนะ นี่ทุกคน เนี่ยแบบนี้มันจะเร็วกว่าไปตักทีละถังนะครับ นั่นไง นั่นชอบพลาดอะ มันไม่ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนเห็นไหมมันจะเร็วกว่านะครับ แบบนู้นช้ามากเลยทุกคน แต่ที่ไปตักทีละถังเอาตัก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 เข้าไป อันนี้เป็นฟาร์มข้าวโอ้โตแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไก่ ผมทำฟาร์มไก่ด้วยดีกว่านะ เดี๋ยวทุกคนนะ ผมขอทำฟาร์มข้าวตรงนี้แป๊บเพื่อประหยัดเวลาดีนะครับ ผมว่าพอแค่นี้กันก่อนดีกว่านะทุกคนผมก็ทำเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับตุ๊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 บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย.